สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
ช่วงที่ 3 ของตื่นมาติวแล้วค่ะกับติวโต้แฟน 2 ช่วงที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ได้ทบทวนเนื้อหาที่เคยได้เรียนรู้กันมาแล้วเนาะแต่สำหรับช่วงนี้ติวโต้แฟนค่ะด้วยคำถามที่ถามเข้ามาใน Facebook Fanpage ทั้งเยอะทั้งหลากหลายมากๆเพราะฉะนั้นติวเตอร์ของเราเนี่ยจะหยิบมาตอบกันให้อย่างแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้โพสต์เนี่ยก็โพสต์ได้เลยค่ะที่ facebook.com/ ตื่นมาติวเพราะว่าติวเตอร์ของเราเนี่ยรอตอบอยู่และสำหรับช่วงนี้สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุกเราไปติวกันต่อเลยดีกว่ากับติวโต้แฟนค่ะ
ติวสังคมวิทยากันไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาตอบคำถามของเพื่อนๆนะที่ถามมานะครับในช่วงติวโต้แฟนนะครับและเรายังอยู่กับเพื่อนเราอีก2คนเหมือนเดิมน้อง
ไอค่ะ
ไอซ์และก็ น้องทันนะครับจะเป็นตัวแทนในการเอาคำถามมาถามเนาะอ่ะเชิญเลยครับ
ทันค่ะ คำถามวันนี้มีคำถามสองคำถามที่คล้ายๆกันนะคะ
ค่ะ
ของคุณธันนรีคำนัวว่าอยากเป็นนักดาราศาสตร์ต้องเรียนอะไรบ้างแล้วก็ของคุณรัศมิสาว่าเรียนคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็ทำงานอะไรได้อะค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับที่อยากเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับปัจจุบันในวิทยาศาสตร์มีหลากหลายสาขานะครับหลักๆก็เป็นฟิสิกส์
เคมี
เคมี
ชีวะ
ชีวะดาราศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับคำถามแรกเพื่อนบอกว่าอยากเป็นนักดาราศาสตร์ต้องเรียนอะไรนะครับแน่นอนครับต้องเรียนในคณะวิทยาศาสตร์ชัวร์ๆโอเคไหมแต่ปัจจุบันนะครับเรายังไม่มีสาขาดาราศาสตร์โดยเฉพาะเพราะนั้นถ้าน้องๆอยากจะเรียน ดาราศาสตร์ เยอะๆหน่อยอยากเป็นนักดาราศาสตร์นะครับน้องต้องไปเรียนในสาขาอะไรให้ทาย ภาควิชาอะไรดีชีวะดีไหม เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะก็ต้องไปเรียนในภาควิชาฟิสิกส์นะครับงั้นใครอยากเป็นนักดาราศาสตร์เนี่ยเลือกคณะวิทยาศาสตร์เลือกสาขาฟิสิกส์โอเคไหมส่วนอีกคนนึงถามว่าอยากเป็นนักคณิตศาสตร์อันนี้น้องก็เลือกสาขาคณิตศาสตร์โดยตรงได้เลยนะครับอ๋อนอกเหนือจากคณะวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยยังมีคณะครุศาสตร์ที่เปิดสอน นะครับงั้นบางคนบอกตั้งใจจะมาเป็นครูสอนวิทย์ตั้งใจมาเป็นครูสอนเลขใช่ไหมก็อาจจะไปเลือกเรียนในคณะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์นะครับและเลือกเอกคณิตศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์ก็ว่ากันไปเนาะส่วนจบมาแล้วทำงานอะไร ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นทางด้านสาย วิชาการนะสายวิชาการนะครับก็คือเป็นอาจารย์เป็นนักวิจัยนะครับหรือถ้าอยู่ตามบริษัทเอกชนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นประเภทที่คิดประดิษฐ์สูตรอะไรใหม่ๆนะอย่างเช่นไปอยู่บริษัทอะไรเนี่ยอาหารก็ได้นะก็ไปคิดสูตรคิดอะไรต่างๆออกมาเพราะว่าวิทยาศาสตร์มีหลากหลายสาขาแล้วอยากจะเข้าต้องทำยังไง ใช่ไหมครับถ้าเราเรียนแน่นอนครับต้องเรียนสายวิทย์เนาะสายวิทย์เนาะปกติครับก็ใช้หลักเกณฑ์คล้ายๆกันใช้โอเน็ต นะใช้เกรดเฉลี่ยโอเน็ต30 เกรด 20 เป็น 50 อีก 50 ใช้อะไรบ้างครับใครอยากจะเรียนจดเลยนะอีก 50 นะครับถ้าอยากจะเรียนคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ใช้ GAT 10% นะครับใช้ PAT 1คณิตศาสตร์ 10% และใช้ PAT 2วิทยาศาสตร์ 30% ไม่ว่าจะเข้าสาขาไหนก็ตาม สอบเหมือนกันหมดโอเคไหมจะเข้า สายจะเข้าคณิตศาสตร์เข้าดาราศาสตร์ต้องเรียนฟิสิกส์เนาะเข้าชีวะเข้าเคมีสอบเหมือนกันหมดนะครับคะแนนไม่ค่อยสูงมากลูกคณะนี้นะใครสนใจลองดูเพราะว่าเด็กไทยหนีไม่มีใครอยากเรียนสองคนอยากเรียนนะเอาจริงๆเรียนสายวิทย์มาแบบหนูจะเรียนวิทย์สุดๆเลย
เหนื่อยเหมือนกัน
เอาไหมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กไทยส่วนใหญ่ไปเลือกเรียนวิทยาศาสตร์ประยุกต์วิทยาศาสตร์ประยุกต์ก็คือวิศวะ สถาปัตย์นะครับหรืออีกสายหนึ่งคือวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาศาสตร์สุขภาพก็คือสาธารณสุขพยาบาลทันตะแพทย์สัตวะงั้นเราเลยเหลือเด็กที่มาเรียนสายวิทย์จริงๆเนี่ยน้อยมากคุณครูดีใจนะที่มีเพื่อน2คนถามมานะครับว่าอยากเรียนวิทยาศาสตร์เพียวๆเลยนะครับวันนี้ขอแนะนำอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยครับ นะมหาวิทยาลัยที่มีสาขาในคณะวิทยาศาสตร์มากที่สุดในประเทศไทยให้ทาย
จุฬาป่ะ
จุฬาถูกต้องครับนะคณะวิทยาศาสตร์จุฬานะครับเรามีภาควิชามีสาขาให้เลือกมากที่สุดอยากเข้าไหม ถ้าอยากเข้านะครับจดอีกแล้ว ใช้ GAT 20นะครับใช้คณิต20ฟิสิกส์20เคมี20ชีวะ20อันนี้ไปสอบในวิชาสามัญซึ่งจะสอบประมาณช่วงเดือนมกราคมนะช่วงเดือนมกราคมปี57หนูจะต้องไปสอบคณิตฟิสิกส์เคมีชีวะใช้อย่างละ20 20 20เป็น80และใช้ GAT อีก20นะครับรวมเป็น100นะครับแต่มีข้อแม้ครับ1ต้องเรียนสายวิทย์2เกรดเฉลี่ยต้อง 3.00 3อันนี้ยากหน่อยนะ เกรดเฉลี่ยเฉพาะวิทยาศาสตร์ครับเอาวิทย์ทุกอย่างมารวมกันแล้วเฉลี่ยต้อง 3.25 ใครต่ำกว่านี้ bye bye เลยจ้ะโบกมือลาสอดสายหน้าสายหน้าเลยลูกนะอ้าวขอคำถามอื่นบ้างนะครับเชิญครับ
ค่ะข้อต่อไปนะคะจากคุณพินทิลา โลจิสติกมีความหมายว่ายังไงแล้วก็มีความสำคัญแค่ไหนต่อระบบขนส่งค่ะ
โอเคครับถามเรื่องเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับ มี ความสำคัญอะไรความหมายคืออะไรนะครับ โลจิสติกบางคนบอกคิดว่าโลจิสติกคือการขนส่ง มันเกี่ยวข้องนะครับจริงแล้วโลจิสติกนะครับเป็นระบบเขาเรียกว่าการจัดการขนส่งสินค้าส่งสินค้าส่งข้อมูลนะครับส่งคนหลายๆอย่างเลยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการ โอเคไหมเป็นการจัดการหลายๆอย่างครับทั้งแม้กระทั่งการวางแผนนะครับการวางแผนการสต็อกสินค้านะครับคือมันเป็นกระบวนการผลิตในขั้นที่3ลูก หลายๆคนเนี่ย ในขั้นที่ 1 เกษตรกรก็ดีอะไรก็ดีใช่ไหมผลิตเอามาขั้นที่ 2 ก็เอามาแปรรูปทีนี้ขั้นที่3เนี่ยครับก็คือกระบวนการโลจิสติกเข้าใจไหมลูกเอามาบรรจุหีบห่อก็ใช่ บรรจุหีบห่อเสร็จปุ๊บส่งยังไงสต็อกสินค้าเท่าไหร่ไปส่งร้านนู้นร้านนี้ไปวางที่ห้างนู้นกระจายอย่างไรนะสินค้าจากโรงงานกระจายไปยังภาคอีสานอีสานกระจายต่อนี่คือเรื่องโลจิสติกทั้งนั้นเลยนะครับต้องใช้สาขาต่างๆมากมายนะครับสำหรับประเทศไทย ถ้าน้องอยากเรียนโลจิสติกคุณครูมีข้อมูลมาให้ครับ มหาลัยที่เปิดสอนด้านนี้นะครับและมีเด็กฮิตเรียนมากที่สุดให้ทายที่ไหน
จุฬาหรือเปล่า
จุฬา
ไม่มีครับ
อ๋อ
ไม่มีครับอยากเรียนโลจิสติก ที่ไหนลูก
ศิลปากร
เกษตรศาสตร์นะครับอันดับหนึ่งคือมหาลัยเกษตรศาสตร์อันดับสองก็ พระนครเหนือครับนะพระจอมเกล้าพระนครเหนืออันดับ3เทคโนโลยีสุรนารีอันดับ4มบูรพานะครับอันดับ5ศิลปากรเพราะฉะนั้นนี่คือ5มหาวิทยาลัย ที่เด่นๆเรื่องโลจิสติกนั้นใครสนใจเนี่ยไปเรียนได้ อยากรู้ไหมว่าจบมาเงินเดือนเท่าไหร่ คุณครูก็หาข้อมูลมาให้นะครับ เงินเดือนเนี่ยเอาต่ำสุดเลยนะ ก็คือประเภทขนของไงโลจิสติกใช่ไหมลูก อันนี้ไม่ต้องเรียนนะขนของก็ 8,000 9,000 วันละ300ประมาณนี้แหละใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นพวกเป็นผู้จัดการเกี่ยวกับเรื่องเฮ้ยวันนี้สต็อกสินค้ามีเท่านี้นะเอาไปส่งให้นั่นนะต้องรู้ข้อมูลเยอะแยะนะอันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาท นะครับ
ค่ะ
คือต้องจบปริญญาไงคือโลจิสติกหนูก็เฮ้ยหนูแค่ขนของพอละไปนั่งนับสินค้าอันนี้หนูก็ไม่ต้องเรียนแต่ถ้าอุตส่าห์ไปเรียนจนจบปริญญาลูกนะเราเข้าไปบริหารจัดการพวกนี้นะครับเราก็จะเริ่มที่ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาท น่าสนใจไหมน่าสนใจไหม นะครับแต่เราบอกโอ้พี่ขามันยากหนูคงเข้าไม่ได้หนูอาจจะเริ่มต้นฝึกงานด้วยการเป็นเด็กขนของก่อนดีไหมลูกโลจิสติกเหมือนกันเด็กอยู่ท้ายรถสองแถวก็ได้ปะโลจิสติกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ที่เพื่อนๆถามมานั่นเองคุณครูสรุปให้ฟังอีกนิดนึงครับว่าตกลงแล้วโลจิสติกเขาทำอะไรกันบ้างนะใครสนใจจดนะ1เลยครับจัดการรับส่งสินค้า2นะครับบรรจุภัณฑ์ เดี๋ยวนี้เป็นไงครับบรรจุภัณฑ์ใส่แพ็กเกจต่างๆต้องสวยงาม3นะครับคลังสินค้าการเก็บสต็อกนะครับ4ก็คือการขนส่งระหว่างสถานที่ต่างๆในประเทศต่างประเทศนะครับแล้วก็5การวางผังสินค้า เช่นวางชั้น1วางชั้น2วางชั้น3เดี๋ยวนี้ตามห้างนะเขาต้องอาศัยคนวางด้วยนะครับ แล้วก็6การหมุนเวียนสินค้านะครับ7การบริหารเกี่ยวกับทรัพยากรต่างๆอันนี้มีข้อมูลน้องไปหาดูได้เกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกนะครับเอาล่ะยังพอเหลือสักคำถามได้ไหม
จะถามว่างบประมาณเกินดุลคืออะไรคะ
งบประมาณเกินดุลคืออะไรนะครับ
แล้วก็อุปทานของเงินคืออะไรด้วยค่ะ
อุปทานของเงินคืออะไรนะครับมีเพื่อนถามว่างบประมาณเกินดุลคืออะไรอุปทานของเงินคืออะไรนะครับน้องครับอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ จริงๆคำถามนี่2ข้อเลยเนี่ยพูดขอข้อแรกก่อนนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคลังครับการคลังคือการใช้จ่ายภาครัฐโอเคไหมลูกการใช้จ่ายภาครัฐก็ประกอบด้วยรายรับกับรายจ่าย ขอย้ำว่ารายรับกับรายจ่ายต้องเท่ากันเสมอไม่มีเกินไม่มีขาด เข้าใจไหมหนูเป็นนายกเนี่ยหนูไปทำถนน1,000 ล้านหนูเบิก 1,200 ล้านได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เนี่ยนี่คือโกงเบิก900 ล้านไหมที่เหลือออกเอง
ไม่ได้
ก็ไม่ได้อีกเพราะนั้นรายรับรายจ่ายเท่าไหมเท่าแต่รายรับเอามาจากไหนอะไปเก็บภาษี ถ้าเก็บได้น้อยพอไหม
ไม่
ไม่พอแบบนี้เราเรียกว่าขาดดุลก็ต้องไปกู้เงินมาใส่ นั้นขาดดุลก็คือเรามีรายได้น้อยกว่ารายจ่าย แต่เพื่อนถามอะไรมา
เกินดุล
งบประมาณเกินดุล
เกินดุลก็แปลว่า เราอยากจะทำถนน1,000 ล้านแต่เราดันไปเก็บภาษีได้ เยอะไหม
2,000 ล้าน
เยอะได้ 2,000 ล้านเพราะฉะนั้นเรามีรายได้มากกว่ารายจ่ายหลายคนถามว่าเอารายได้ไปไหน มันเกินมาเนี่ยเอาไปไหนลูก
เอาไปสมทบด้านอื่นนะคะ
สมทบเหรอ
การศึกษาหรือเปล่า
เอาไปหยอดกระปุกไว้เราเรียกว่าเงินคงคลังครับนะเราก็นำเงินก้อนนี้ไปเก็บเอาไว้เผื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉินต่างๆแต่ขอบอกคนถามคำถามนี้ว่าหนูไม่มีวันเห็นงบประมาณเกินดุลหรอกครับ นะ ไม่มีวันเห็นลูกอันนี้ครูไม่ได้ว่าใครเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเงินภาษีของประชาชนเราก็อยากเอามาพัฒนาให้ประชาชนมันถ้ามันเหลือเขาก็เอาไปให้โรงพยาบาลให้โรงเรียนให้ต่างๆเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วแต่ละประเทศก็มักจะทำสมดุลหรือไม่ก็ขาดดุลนะครับส่วนเรื่องอุปทานของเงินเป็นเรื่องการเงินเมื่อกี้คือการคลังเดี๋ยวยกไปถามยกไปตอบให้สัปดาห์หน้านะโอเคไหมวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสำหรับคำถามของเพื่อนๆนะครับแต่รายการไม่จบนะช่วงหน้าติวยันโตครับพี่แพรวจะพาเราไปดูอาชีพนักออกแบบท่าเต้น แหมน่าสนใจจริงครูเป็นคนชอบเต้นมากเป็นแชมป์เต้นมาก่อนเชื่อเปล่า <laughs> นะนักออกแบบท่าเต้นนะครับเดี๋ยวใครสนใจตามพี่แพรวไปดูนะครับช่วงนี้นะครับขอขอบคุณเนสเล่เวเฟอร์กรอบสนุกครับและพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกๆวันพฤหัสวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก